โดนนอกใจ ให้อภัยกี่ครั้งก็ทำเหมือนเดิมก็ให้ต่อไปสิ ให้ต่อไปเลยเวลาโดนผัวนอกใจโดนแฟนนอกใจแล้วก็ยังให้อภัยซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็นอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าไอ้นี่ก็ให้อภัยให้อภัยไอ้นั่นก็นอกใจนอกใจให้ไปเลยให้ให้มันให้ให้ฉ่ำให้ให้สนุก นะฮะถ้าเราไม่รู้จักรักตัวเองเราไม่มีศักดิ์ศรีเราโง่เรากินหญ้าขนเนี่ยผัวยื่นหญ้าขนมาให้เราก็ตวัดปากงับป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 ับเคี้ยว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 เนี่ยให้อภัยต่อไปให้อภัยอย่าหยุดนะให้ไปเรื่อยๆให้แบบให้เต็ม steam เลยนะฮะรู้ว่าผัวชั่วผัวเลวผัวสำส่อนผัวนอกใจผัวแม่งไม่มีจิตสำนึกเนี่ย คนดีๆที่ไหนเมียให้อภัยแล้วยังทำอีกทำซ้ำทำซ้ำเรื่องเดิมๆเนี่ยคือคนชั่วคนแบบนี้เราจะไปนั่งให้อภัยมันทำไมให้อภัยให้มันมาทำร้ายเราซ้ำๆเราโรคจิตเหรอ ฮะเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นอะไรเป็นตัวอะไรต้องให้บอกไหม นะครับการที่เราให้อภัยใครซ้ำๆเนี่ยมันไม่มองว่าเราดีหรอกมันมองว่าเราโง่ รู้ป่ะเวลาคุณผัวคุณนอกใจไปมีเมียน้อยเนี่ย ไปนอกใจไปเอาคนอื่นเนี่ยแล้วคุณก็ให้อภัยยกโทษให้ยกโทษให้คิดเหรอมันคิดว่าคุณดีมันคิดว่าอีเนี่ยโง่ <laughs> พอมันไปอยู่กับเมียน้อยไปอยู่กับผู้หญิงของมันว่าโอ๊ยไม่ต้องไปสนใจเมียพี่หรอกเดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวมันก็ไม่ว่าอะไรหรอกพี่ทำอย่างนี้บ่อยแล้ว น้องไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเมียพี่มันไม่มาบุกน้องหรอกมันกลัวพี่ทิ้งมันจะตายอีเนี่ยมันโง่ นี่แหละคือสิ่งที่อยู่ลับหลังคุณซึ่งคุณไม่เคยรู้เลยคุณก็คิดว่าฉันเป็นแม่พระฉันเป็นผู้ประเสริฐแล้วฉันนั่งสมาธิฉันอธิษฐานจิตฉันให้อภัยผัวฉันทุกครั้งหารู้ไหมขณะที่นั่งสมาธิอยู่เขาค่อยๆงอกงอกงอกสักพักหนึ่งเขาโค้งขึ้นมาอย่างนี้เลยจ้ะ นะจ๊ะผัวเอาหญ้าป้อนให้ทุกวันไม่รู้ตัว นะถูกต้องพิมพ์มาเก่งมากฉลาดมากคนนอกใจครั้งเดียวจบ นะคนนอกใจเนี่ยคนที่เราควรจะให้โอกาสคือตัวเราเองให้โอกาสตัวเราเองเลิกกับมันทิ้งมันไปแล้วเราไปหาผัวใหม่หรือเราจะโสดทำตัวเราให้รวยๆสวยๆก็ได้ไม่ใช่ไปนั่งให้อภัยคนที่มันจ้องจะแทงข้างหลังเราตลอดเวลาให้ทำไม ให้แล้วโง่เนี่ยแล้วบางคนบอกอุ้ยให้อภัยมาเป็น10 ครั้งซ้ำซากโอ้โหหัวใจคุณทำด้วยอะไรฮะ คุณให้อภัยซ้ำซากเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกคุณมันเหรอเวลาผัวนอกใจทีคุณเจ็บเจ็บมันมันแสบแสบคันคันสนุกสะใจอย่างนี้เหรอมีความสุขกับเวลาผัวนอกใจเหรอถึงได้ให้อภัยมันซ้ำซากอยู่นั่นน่ะตัวเองไม่มีที่ไปเหรอฮะไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเลยเหรอให้มันนั่งหัวเราะให้มันดูถูกเราให้ผัวเราเมียน้อยมันผู้หญิงของมันมาหัวเราะเยาะเราว่าอีนี่โง่อีนี่ไม่มีทางไปอีของตาย เหรอ คิดว่ามันคิดว่าเราดีเหรอ ถ้ามันคิดว่าเราดีมันไม่นอกใจเราหรอกจำไว้จำใส่กระบาลใส่หัวใส่สมองไว้นะครับคนเนี่ยถ้ามันคิดว่าคุณดีกับมันมันรักคุณที่สุดอะมันไม่นอกใจคุณหรอกที่มันนอกใจคุณเพราะมันไม่รักคุณมันเห็นคุณเป็นของตายเอาไว้ใช้งานเอาไว้ทำงานบ้านเอาไว้เลี้ยงลูกไว้ทำกับข้าวไว้ทำความสะอาดบ้านล้างส้วมให้มันซักผ้าซักกางเกงในซักถุงเท้าให้มัน นี่แหละสิ่งที่มันเก็บคุณเอาไว้ คิดเหรอว่ามันเก็บเอาไว้เพราะรักอ่ะ มันเก็บไว้ใช้งานเก็บไว้เพราะมีประโยชน์ เพราะเมียน้อยมันไม่ทำผู้หญิงที่มันไปเที่ยวไปสัมสอนไม่ทำคุณทำไง บางทีขอตังค์คุณได้ด้วย ทำงานบ้านก็ได้เลี้ยงลูกก็ได้ทำกับข้าวได้ล้างส้วมล้างห้องน้ำได้ซักกางเกงในซักเช็ดอ้วกได้เวลามันเมากลับมาแล้วไงมันก็เก็บเอาไว้ใช้ดิเข้าใจยังตาสว่างยังตื่นยังถ้ายังไม่ตื่นก็ไม่รู้จะพูดไงละนะฮะ พูดขนาดนี้ถ้าไม่ตื่นก็ไม่รู้ยังไงละนะครับ เป็นคนดีต่อไป ให้อภัยไปเอาให้หนำใจให้ฉ่ำ เอาให้ฉ่ำ